ครับก็สวัสดีกันอีกนะครับ กับคลิปนี้นะครับ
พบถนนขรุขระในอีกหนึ่งร้อยเมตรข้างหน้ากรุณาขับขี่ด้วยความระมัดระวัง
ถนนรามอินทรานะครับ ออกมาจากถนนคูบอน จะไปที่พหลโยธินนะครับ บ่ายโมงนะครับ บ่ายโมงสิบห้านาที ตอนนี้อยู่สถานีรามอินทรากิโลหกนะครับ กมหกนะ รามอินทราสี่สิบสอง ถนนเส้นนี้ก็ตรงไปก็แจ้งวัฒนะปากเกร็ดนะครับ ถนนรามอินทราขาเข้า ก็ยังเป็นการขับแก๊ปอยู่นะครับ รับงานที่สองนะครับ ไปส่งพหลโยธิน
ใช้เลนขวาแล้วขับตรงไปเรื่อยๆ
งานเที่ยวนี้มีห้าที่นะครับ ที่เราจะไป วิ่งส่งของให้เขา จุดแรกคือพหลโยธินนะครับ ส่งเป็นทั้งหมดห้าจุด จุดสุดท้ายนี่น่าจะเป็นแถวยานนาวานะ ไล่ตั้งแต่รามอินทราไป ไปถึงยานยานนาวา แถวสาธุประดิษฐ์
สี่ร้อยเมตร เมื่อถึงทางแยกให้ใช้เลนเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนรามอินทรา
พระรามสามนั่นแหละ
พบถนนขรุขระในอีกหนึ่งร้อยเมตรข้างหน้ากรุณาขับขี่ด้วยความระมัดระวัง
ออกจากบ้านตั้งแต่สิบโมงนะครับขับแก๊ปวันนี้
อีกหนึ่งร้อยเมตรเลี้ยวขวาเมื่อถึงทางแยก
ได้งานแรกจาก จากพระรามสองนะครับ มาส่ง
พบถนนขรุขระในอีกร้อยกว่าเมตรข้างหน้ากรุณาขับขี่ด้วยความระมัดระวัง
กาญจนาภิเษกคันนายาวนะ แล้วก็มารับจาก
ตรงไปเรื่อยๆอีกสองกิโลเมตรจากนั้นเมื่อถึงทางแยกให้ใช้เลนเลี้ยวขวา
แถวกาญจนาภิเษกนะครับ
เข้าสู่ถนนรามอินทรา
คูบอนนะ ไปสิ้นสุดที่ยานนาวานะ สองงานนะครับ งานนี้ได้เก็บเงินสดไปเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยหกบาทนะครับ
พบถนนขรุขระในอีกหนึ่งร้อยเมตรข้างหน้ากรุณาขับขี่ด้วยความระมัดระวัง
จุดที่สามนี่เราจะไปส่งสาทรนะครับเดอะ bangkok สาทร ของคุณโบนะ จุด ที่สาม ไปส่งถนนจันทร์นะครับสี่สิบสาม แล้วก็ไปส่งถนนวงแหวนนะครับอุตสาหกรรม ช่องนนทรีนะ แล้วก็ไปสิ้นสุดที่พระรามสามสี่สิบสี่ยานนาวานะครับ มันก็ไปทางเดียวกันนะมันก็ไล่ไล่ไล่ไป อตอนนี้เราจะไปส่งพหลโยธินก่อนนะครับ รับจากคูบอน พหลถนนพหลโยธินนะ
มุ่งหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ บนถนนรามอินทรา
เมื่อคืนนี่ฝนตกนานเลยนะครับ
ตรงไปเรื่อยๆอีกหนึ่งกิโลเมตรจากนั้นเมื่อถึงทางแยกให้ใช้เลนเลี้ยวขวา
แถวพระรามสอง
เข้าสู่ถนนรามอินทรา
อากาศร้อนมากนะครับเมื่อวานเนี่ยร้อนกลางวันนี่โคตรร้อนเลย พอตกกลางคืนมา ตอนเย็นก็ไม่เห็นว่าจะมีเมฆมีอะไรมากเท่าไหร่นะ พอกลางคืนมาปุ๊บเนี่ยโหฝนเทลงมาเลย อย่างหนักนะครับ นานด้วยนะ วันนี้ก็ยังอากาศก็ยังร้อนๆอยู่นะครับอุณหภูมิ สามสิบเจ็ดองศานะ ตอนนี้อยู่รามอินทรานะครับ
พบถนนคนจันทร์ในอีกหนึ่งร้อยเมตรข้างหน้ากรุณาขับขี่ด้วยความระมัดระวัง
ก็รีวิวถนนหนทางมาฝากพี่น้องด้วยนะครับ กล้องนี่ก็ร้อนเร็วๆนะ <laughs> เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวก็ตัดเดี๋ยว เดี๋ยวมันร้อนเดี๋ยวมันก็ตัดไปเดี๋ยวเราก็เปิดใหม่ กล้อง GoPro นะครับ ก็มาที่สถานีรามอินทรากมสี่นะครับจากกมหกมากมสี่ รถก็ เยอะอยู่นะครับวิ่งไม่ค่อยจะสะดวกเท่าไหร่นะ วิ่งไม่คล่องตัวเท่าไหร่ รามอินทรากมสี่นะครับ เส้นทางรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับ ถนนรามอินทรา
ระวัง
ข้างหน้าจะเป็นสถานีลาดปลาเค้านะครับ
อีกหนึ่งร้อยเมตรเลี้ยวขวาเมื่อถึงทางแยก
เป็นแยกลาดปลาเค้านะครับ เลี้ยวซ้ายนี่ไป เกษตรนะครับ ประเสริฐมนูกิจ เกษตรนวมินทร์นะ ตรงไปก็หลักสี่นะครับ
ตรงไปเรื่อยๆอีกหนึ่งกิโลเมตรจากนั้นเมื่อถึงทางแยกให้ใช้เลนเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนรามอินทรา
สะพานข้ามแยกลาดปลาเค้านะครับ ข้างหน้านี้ก็จะเป็น วงเวียนบางเขนนะ ออกซ้ายก็ไปลาดพร้าวนะครับ วนขวาก็จะไปสะพานใหม่ ตรงไปก็ปากเกร็ดแจ้งวัฒนะนะ
อีกสามร้อยเมตรเมื่อถึงทางแยกให้ใช้เลนเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนรามอินทรา อีกหนึ่งร้อยเมตรเลี้ยวซ้ายเมื่อถึงทางแยก
สถานีรามอินทราสามนะ รามอินทราซอยสาม ใครที่จะไปปากเกร็ดแจ้งวัฒนะนะครับไม่ต้องเบี่ยงซ้ายนะครับตรงไปเลยขึ้นสะพาน
สี่ร้อยเมตรเข้าสู่วงเวียนเลี้ยวซ้ายทางออกข้างหน้า
ข้ามไปเลยนะ
อีกหนึ่งร้อยเมตรเข้าสู่วงเวียน
ออกซ้ายนะครับพหลโยธินมาตรงนี้เราก็จะเข้าวงเวียนนะ วงเวียนบางเขนนะครับ ไปทางสะพานใหม่ ด้านหน้าเราจะเห็นเป็นน่าจะเป็นวัดพระศรีมหาธาตุนะครับ
อีกหนึ่งร้อยเมตรออกจากวงเวียนเข้าสู่ถนนพหลโยธิน
ฝั่งทางซ้ายนะ ออกมาที่พหลโยธินนะครับ มุ่งหน้าไปทางสะพานใหม่
ตรงไปเรื่อยๆอีก แปดร้อย เมตร จากนั้นกลับรถทางขวาเพื่อขับต่อไปบนถนนพหลโยธิน
อันนี้คือถนนพหลโยธินนะครับ ฝั่งขาออกนะครับ มุ่งหน้าไปทางวงเวียนใหญ่ไอ้ไม่ไม่ใช่ มุ่งหน้าไปทางสะพานใหม่นะครับ สะพานใหม่ดอนเมือง ลำลูกกา พหลโยธิน ไปออกรังสิตนั่นแหละ ผมก็จะไปยูเทิร์นนะครับ แล้วก็จะเข้าไปส่ง
พบถนนขรุขระในอีกหนึ่งร้อยเมตรข้างหน้ากรุณาขับขี่ด้วยความระมัดระวัง
ด้านขวา สถานีพหลโยธิน
อีก สามร้อย เมตร กลับรถทางขวาเพื่อขับต่อไปบนถนนพหลโยธิน
พหลโยธินห้าสิบเก้านะครับ เราก็จะมาส่งน่าจะเป็น ตรงนี้นะครับ หมู่บ้าน หมู่บ้านลาด ตะลึกใหม่ ตะลึกตะไมนะ ภาษาไทยบางคำนี่ก็อ่านยากเหมือนกันนะ นี่เป็นสถานีพหลโยธินห้าสิบเก้านะครับ
อีกหนึ่งร้อยเมตร กลับรถทางขวา
บอกแล้วครับกว่าจะได้เงินเขานี่มันไม่ใช่ง่ายๆนะครับหาเงินเนี่ย ก็จะยูเทิร์นนะครับยูเทิร์นตรงนี้ ยูเทิร์นแล้วเราก็ชิดซ้าย กองพันทหารสื่อสารที่ ยี่สิบเอ็ด สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวไปส่งของเจ้าแรกก่อน
อีกหนึ่งร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
อีกหกสิบเมตรกลับรถทางเขาจากนั้นก้าวถอยหลัง
ไปส่งของครับ อ่า ซี แอนด์ เอ ซี แอนด์ เอ
ขออนุญาตเลือกบัตรเลยครับ
ซี แอนด์ เอ อยู่ด้านขวาแน่ๆ